ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ arena Double 12สร้างแลนด์มาร์ค 3 Double 6สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 4ใช้การป้องกันไหม ใช้การป้องกัน ตาฉันแล้ว
ไม่นะ
Double 2เชิญพักผ่อนในห้องพัก Double 2 Double 10 3สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค 10ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 7ไม่นะ 4 Double 12 10สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 12ตาฉันแล้ว 3เสี่ยงดวง เลือกจุดหมายปลายทาง มาถึงการ์ด robot Double 12 สร้างแลนด์มาร์ค
Double.
2 5เย้
Double.
12สร้างแลนด์มาร์ค 9ตาฉันแล้ว
เลือกพื้นที่เป้าหมาย Double.
12
Double.
2 3สร้างแลนด์มาร์ค
Double.
10ตาฉันแล้ว 9
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
Double.
2
Double.
12ไม่นะ
ว้า
ดวงไม่ดีเลยวันนี้ 3
กฎแห่งชัยชนะใหม่ รวบรวมมงกุฎเพื่อชัยชนะ
ประมูลมงกุฎ
ได้รับมงกุฎแล้ว พระราชาองค์ใหม่ปรากฏตัว Double.
10สร้างแลนด์มาร์ค
Double.
4 Double
12 ถูกขังคุกใต้ดิน
ตาฉันแล้ว Double
2 ตาฉันแล้ว 3
Double
12 7 3 สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 9
โปรดเลือกสถานที่เปิดงานแฟนซี
เปิดงานแฟนซี 3
ประมูลมงกุฎ ได้รับมงกุฎแล้ว
Double
6 11 ตาฉันแล้วใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้การ์ดป้องกัน
ไม่นะ 3ไม่นะ11
Double
2เสี่ยงดวง 3สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
Double
2ตาฉันแล้ว
Double
2ตาฉันแล้ว
10ไม่นะ 7ได้เล่นเป็นคนที่สี่
ยินดีต้อนรับสู่เมิร์ชแลนด์ สร้างเมืองใหญ่
Double 10สร้างแลนด์มาร์ค11 Double 10สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ขยายสองขั้นสำเร็จ
4 Double 2 9
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ตาฉันแล้ว Double 4 Double 12สร้างแลนด์มาร์ค Double 4
ขึ้นรถไฟใต้ดิน ขยายสองขั้นสำเร็จ
เสี่ยงดวง 5 Double 12สร้างแลนด์มาร์ค 8 อย่าเอาเมืองฉันไป สร้างแลนด์มาร์ค Double 2สร้างแลนด์มาร์ค 10ตาฉันแล้ว 7ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ 10 11สร้างแลนด์มาร์ค
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 2ไม่นะ